ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมทุกท่านวันนี้พบกับผมอาจารย์ก้าวบ้านโคกกระพือนะครับ วันนี้กับผมมี พืชอีกชนิดหนึ่งนะครับมาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักนะครับ พืชชนิดนี้เป็น เรียกเรียกว่าต้นโสมไก่อกนะครับ ไปดูลักษณะเลยนะครับ นี่ก็หาไม่ยากนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับ เรียบๆอยู่กับพื้นดินเลยนะครับ สูงมากก็เท่าหัวเขานะครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้มีหัวนะครับ หัวเหมือนน่องไก่เลยนะครับ เขมรสุรินทร์แถวบ้านเราเรียกว่าเพลาเมื่อนบัด นี่ผมจะขุดหัวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ อันนี้ไม่ได้เอาเสียมมานะครับ เลยต้องใช้มีดนะครับ หัวก็ไม่ลึกมากนะครับ อันนี้เป็นยาโสมนะครับโสมไก่อกนะครับ ส่วนมากแล้วจะเป็นยาอายุวัฒนะนะครับ หรือยากำลังนะครับ ถ้าเป็นจะพวกโสม แต่นี้ ใช้ ยาบำรุงกำลังก็ได้เลยนะครับ เอาไปต้ม ต้มดื่มนะครับเป็น แทนน้ำชาก็ได้นะครับอุ้ย โอ้ยออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ โสมไก่อกนะครับ หรือภาษาเขมรเรียกว่าเพลาเม่นบัด เพราะมีลักษณะเหมือนน่องไก่นะครับเพลาเม่น นะครับ ถ้าดอกก็จะออกดอกแดงๆเลยนะครับแต่นี้ดอกเหี่ยวไปหมดแล้วนะครับ เอาไปต้มกินเป็นยาอายุวัฒนะครับเป็นยากำลังนะครับ หรือเป็นยาของท่านผู้ชายก็ได้เลยนะครับตึงปังนะครับ นกเขาไม่ค่อยขันนะครับ ติปีบไม่ค่อยดังก็ใช้นี่เลยนะครับเอาไปต้ม เป็นน้ำชาเลยนะครับ ต้ม กับมะตูมนะครับ กับผลมะตูม จะออกเป็นสีแดงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องรสชาติ หวานๆเหมือน น้ำชาเลยนะครับ ครับขอสวัสดีครับสรรพคุณอื่นอีกก็มีอีกมากมายนะครับ แต่นี่ผมใช้สรรพคุณที่เคยใช้เท่านั้นนะครับ ขอขอบคุณครับผู้รับชมทุกท่าน โอ้โห